สวัสดีครับผมสวัสดีเจนุชนะครับผม
ครับเจนุชครับผม
ฉายาเมียฝรั่งครับ
ฉายาเมียฝรั่ง
งวดนี้มาจากไหนเจ๊งวดนี้เลขอะไรครับผมเลขเมียฝรั่งหรือว่าไง
อันนี้เลขเมียฝรั่งมา
โอ้
ตัวเดียวเม็ดเดียว
หืม
เลขลับ
เลขลับจากเมืองนอก
เดียวใช่
ก่อนจะไปรับฟังเมียฝรั่งเนาะเจนุช ได้ไถ่ทองหรือยัง
ดีมาก
ยังยังยังโอ้ตอนนี้มีอย่างเลย
อ๋อ
อย่าไปถามเราดูหลายเราซ้ำใจ
อ๋อ หมด
ทำใจง่ายเรายิ้ม
เจนุชฝันหรือยังเอาก่อนจะ
โอ้ยฝันนะเนาะ
ถึงเมียฝรั่งเนี่ย ฝันว่ายังไงครับ
วันนั้นฝันเห็นกองขี่ไหม
หา
อุจจาระไหม
โอ้ย
กองบางใหญ่ไหม
อื
ครับขออภัยคนที่กำลังรับประทาน
ม
เออ
อาหารนะครับผม
เออ
ฝัน
ติดมือเจ้าว่าไหม
บ่ ฝันแบบไหนเจ๊
ว่ามันจังไดมันว่างอยู่ข้างเจ้าของอะนะ
เออ แล้วก็เอามือไปจับเล่นอย่างนี้แหละครับ
เออมือเจ้าของของเจ้าของเองอะล่ะ
เออเออ
เออ จับอยู่ข้างๆเจ้าของอะนะ
อืม
ย่างหนีไปไสแต่อันนี้ก็ยังนำอยู่แหมก็เลยเอ้าก็เป็นจังซี่เลยว่าจังซี่
โอ
พอ้ดีพอฝันเที่ยงประมาณเที่ยงคืนเขาก็โทรศัพท์มาบอก เมียฝรั่ง
โอ้
โทรศัพท์มาบอก
บอกว่ายังไงบ้างเจ๊
ปล่อยให้แน่ว่าซั่นตัวใดแล้วว่าซั่น ของตัวมันบ่แม่นเครื่องเฮาดอกนะของเฮาแม่นกว่าว่าซั่นเอาไปปล่อยให้เฮาได้เฮ้ยว่า
เออ
ตัวใดมา084ว่า
งวดที่แล้วเราถือบ่
เราถือเนาะเราถือ 63นะ
ได้หลาย โอ้
63มาจากอังกฤษพุ่นเนาะเราซื้อเนาะ ได้หลายอยู่เด้
ครับ
โอ
คน้เก่าล่ะ
คนเก่านี่แหละครับเจ๊
แม่น
แล้วมาเที่ยวมาบอกคือว่าเศร้าเด้อ
เที่ยวมาบอกอยู่ว่าเช้าเจ้าของเลยเจ้าของ ของตัวมันบ่แม่นของเฮาดอกเพิ่นว่า
โอ้ แสดงว่าเขาว่าของเจนุชนี่ไม่แม่นเลย
บ่ ของเฮาแม่นกว่า
ของพ่อแม่นกว่า
เอาไปปล่อยเฮาแนว084นั่น
เออ
ถ้าตัวรองน่ะ085เด้อว่าซั่น
อืม
ถ้ารองลงมา
อืม
ลอง085
เออ
ตัวรอง084 085
นี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะเลขเพิ่น
อืมโอ้ยหางเดียวเลยเจ๊เนาะ
หางเดียวเลยบ่ให้หลาย
อืม
ของโตหมดปีมาศาสตร์เฮาเบิ่งบ่เคยถือเที่ย ถ้าเบิ่งตลอดเด้ของโตเพิ่นว่า
อืมอืม
ซื้อนำจน
ซื้อน้ำเป็นวิ่งแล้ว
ซื้อนำจนวินนั่นว่าหนีหนีหนีบ่แม่นเพิ่นว่า
ไปแม่เขานี้
หมู่ว่าหนีเอาหนีหนีเอาของเฮาไปปล่อยเพิ่นว่า
บัดได้ไปได้ของเจ้าของ
รอแต่กูเสียเงินพุ่นน่ะ
แต่
เอาของกูไปปล่อยนี่ว่าซั่น
อยู่ประเทศใดล่ะเจ๊
อยู่อังกฤษ
อืม
เอาของกูไปปล่อยนี่มันว่าสิแม่นพุ่นว่า
เมียฝรั่งว่าตัวไหนนะเจ๊
084
084 นะครับ
จ้ะ
ครับ
ตัวเดียว
คือเจนุชก็ได้แฟนฝรั่งแม่นบ่
ตัวเดียวตรงๆเลย
แม่นแต่ว่าแฟนเขาหลดไปเมืองนอกเจ้าของหลดผัวตาย
ตะกี้
ก็เลยบ่ได้ไปไส
เลยบ่ได้บินนำเขา
ก็เลยมาเก็งเลขอยู่นี่ป่ะเจ๊
บ่ ก็เลยมานั่งเก่งเลข
อืม มันคือเซนส์เลขนี่มันมาตั้งแต่บรรพบุรุษป่ะเจ๊
แม่นมันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วของหมู่นี่
โอ้สมัยแม่นี่
ปู่ย่าโอ้ตอนสมัยแม่พุ่น
เป็นยังไง
โอ้อันนั้นเพิ่นมักตัวเพิ่นเฮ็ดสูตรตัว
เออ
สูตรแม่นตัวแม่น่ะ
อืม
นั่งเช้ามาก็เฮ็ดแต่สูตรเลขหมดมื้อหมดเว็นอยู่นั่น
โอ้
ก็เลาตายญ้อนเลขนั่นล่ะเว้าซะ บ่กินข้าวกินน้ำหลาย
โอ้ จะว่ากันเนาะ
เอาตายญ้อนเลขอีหลีตั่ว
ว่าบาปเนาะ
เลาบ่กินข้าวกินน้ำเนาะเช้ามาก็ใส่แว่นตาเนาะ
แม่ แม่เจ๊นี่บ่
แม่น
โอ้
อืม
บ่าย3 โมงกินข้าวเช้า
เออ
อืม
แกทำอะไร
เพิ่นเก่งเลขเฮ็ดเลขสูตร
เรามีสูตรบ่
เลามีสูตรของเลา
เจ้นุชได้เรียนบ่
บ่ได้เรียนนำเลาที่ว่ามักเลขไง
เออ
เสียดายเนาะ
คนที่บ่เป็นคนที่บ่ชอบเลข
แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมชอบอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้จักเป็นจั่งใดบุนี่
แสดงว่ามันเป็นน้ำสายเลือด
เข้าเส้นเลือดไม่ชอบแต่
มันเป็นนำสายเลือดมาเลยบุนี่
ไม่ชอบแต่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ ไม่ชอบแต่ขาดไม่ได้
แม่ว่าเจนุชเพิ่งมาซื้อเลขวางไว้ๆนี่ค่ะ
แม่นเพิ่งซื้อเลขว่าไงไว้
อืม
โอ้ยสูตรเพิ่นแม่นคือหยังนี่
โอ
เออ้
สูตรเลาแม่น
ทำไมเจ๊ไม่ไปหามาเนี่ยค้นสูตรแกกลับคืนมา
อืม นี่เอื้อยก็ยังมีอยู่ในสูตรก็ได้สูตรเลาก็ได้
โอ้ พี่สาวเจนุชมีอยู่
มีสูตรเลา
เจนุชไปเอามาทำมาลองเก่งดูนะครับเจ๊ถ้าเจ๊ชอบเนี่ย
โอ้เฮ็ดถ้าเป็นสูตรของเราได้เฮ็ดเป็นอยู่ถ้าสูตร
อืม
เพราะว่า คนก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เออ
รู้อยู่ว่าสูตรแต่ว่าสิเฮ็ดมาแบบใดไปจั่งใดนะ คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ
อืม คือความหมายว่าเจ้นุช จะไปเอาทองคืน
ไปเอาทองคืนล่ะเนาะ มึงอย่าซัวหลายมันว่ามึงว่าเอาเลขกูไปปล่อยนี่
เออ
อืม
กูตามมึงซุงวดซุงวดกูจนหมดว่าบ่ได้จักเที่ยมันว่า
เออ
ซื้อกูก็ถูกนะ
หมายความว่าเอเพิ่นได้เพิ่นก็ได้นำเลขเพิ่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นถูกดู๋เดะ
อืมเพิ่นตามนำเจ้นุชเพิ่นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นได้ทุนคืนนำเลขเพิ่น
แม่น
โอ้ครับผม
เขาเขาบอกเจ้นุชไม่ต้องฝันมา
บ่ต้องฝันแล้วนะเอาเลขเราไปปล่อยนี่นะ
เพิ่นก็เลยให้มา
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะ084ตัวเดียว
084 ครับผม084
บ่ให้หลายให้แค่นี้
อืม 084แล้ว085นี่คืออะไรครับ
ตัวรอง
ตัวรอง
ใช่ตัวกันไว้ตัวรองไว้
อืม
มีแค่นั้นเลขตัวนี้
084 085
อย่าว่าเด้อว่ากูติดตามมึงอยู่เด้อนะ
เออ ตัวเลขนะครับของเจนุชนะครับผมเป็นเล
เพิ่นตามทุกมองละ
ขลับเมียฝรั่งใช่ไหมครับผม
แม่น
อืมส่วนที่เจนุชถามว่าได้กำขี้นี่คือแปลว่าอะไรครับเจ
กำขี้เด้ถ้าฝันแนวนี้นะมันสิแตกสามตัวเลยเด้
อ่า
แต่สามตัว
โอ้
ตอนนวดน่ะเห็นว่าฝันว่ากำเห็นฝันว่าเห็นขี้มันก็เลยออกสามตัวสามตัวหลังเห็นบ่
เออ
ครับ
สามตัวกลับอ่ะ
โอ้เจนุช
ตัวโตดอ่ะ
ถ้าฝันเห็นขี้นี่คือเจนุชเคยแตกสามตัว
แม่น
โอ้
ก็เลย มั่นใจเลยแหละ
ครับ
มันใจว่าตัวที่เพิ่นเอามาให้นี่จะแตกสามตัวบ่ครับ
แม่น
ครับ
โอ้กำกำคักกำแน่กำบักใหญ่เนาะ
อืมกำแบบไหนเจ๊
อืม
เอ้ย กำยังเสีย
เบะ
เป๊ะเลย
เปเลยแบบจับไว้
ไหน
จับของดี
เจ๊ลองทำหน้าแบบกำ
จับของดีจังซี่เลยแหม
เออ
กำกับกำคักกำแน่เหลืองเต็มมืออยู่
โอ้
เหลืองเลยเหรอเจ๊
ทองคำวะ
โอ้ยทองคำเนาะโกยจับทองคำเหรอ
ทองคำวะเจ๊ เออ
โอ้
โอ้ย
เหลือง
ก็เลยมั่นใจเลยงวดนี้
อืม
กำท่าใดก็เจ๊
ว่ากำท่านี่ด้วย
ทำสูงๆให้แกทำกำ
สองมือหรือมือเดียวนี่
มือเดียวนี่แล้วใส่จังซี่เลย
ปาโต
เออ
โอ้
กำอะไร
นะกำโอ้ยกำอันเดียวละ
เหลืองอะลามเต็มมือเลยแม่นบ่
แต่พุทธ เหลืองหมดเลยเต็มมือเลย
อืมถ้ากำแบบนี้มันเคยแตกสามตัวนะเจ๊เนาะ
แม่น
อืม
มันเคยแตกก็ได้สามตัวเลย
โอ
ครับโอ้
้ ครับแนวทางของเจ้นุชนะครับ
ก็เลย บ่ซีเรียสไงก็เลยฮู้แล้ว
ครับ
คือไม่เอาแล้วความฝันเจ้าของเนี่ยเอาแต่เลขสูตร
เอาแค่นี้ละ
อืม
เอาแต่เลขเพื่อนอย่างเดียว
แม่น
อืม ไหนขอดูตัวเลขหน่อยครับเจครับ
ได้ล่ะมีตัวเดียวเขียนไว้นี่
นั่น เออ
ครับ
เขียนไว้
ให้ FC ดูตัวเลขของเจ้นุชนะครับ
นี่มีแค่นี้เนี่ย
เนี่ย
อืมหางเดียวเลย
ตัว084นี่คือตัวเน้นใช่ไหมครับ
จ้ะเน้นอันนี้ตัวรอง
แต่ว่า 085นี้รอง
จ้ะ
ครับอืมครับ
084 085
อันนี้ เลขจากเมืองนอกของเพื่อนเจ้นุชเนาะ
เลขลับ
จ้ะ
ครับ
เมีย
เลข
เลขลับ
ฝรั่ง
ลับเมียฝรั่ง
เมียฝรั่ง
แคปหน้าจอไว้นะครับเจ
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
นุชก็ฝันได้จำกับกำอุจจาระพอดีพอตกกลางคืนเขาก็โทรมาบอกเลขตัวนี้พอดี มันประจวบเหมาะกันพอดีเนาะ
จบหมอพอดีครับ
จ้ะ
ครับ
โบราณฝันว่าถ้าได้เห็นอุจจาระก็คือ เข้าสามตัวแตก
ใช่
ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้นุชนะครับสำหรับแนวทางนะครับงวดประจำวันที่16นี้นะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ครับขอบคุณครับเจ้นุชคร
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
ครับ
ครับ
แนวทางครับผม
เดี๋ยวเจอกัน